เธอจะเดินไปด้วยกัน ไม่ว่าจะทุกข์หรือว่าจะสุขสันต์ฉัน
ชมรมจักรยานเขา
จะมีเธอข้างกายวันเวลาจะนานสักเพียงไหน เพื่อนฉันคนนี้นั้นไม่มีวันห่างและไม่มีวันจากไปไหน อ่านข้อความเก่าๆที่มีความหมายจากวันนั้น คือความห่วงใยที่เธอให้ฉัน ข้อความเหล่านั้น ที่เธอคอยส่งมาให้ฉันได้รับรู้ ให้ฉันนั้นได้มั่นใจ ไม่มีสิ่งไหนที่จะลึกซึ้งถึงคุณค่าผ่านมาจากถ้อยคำนั้นผ่านมาจากสายตาฉัน และสิ่งสิ่งนั้นบอกฉันให้รู้ตลอดมา ฉันและเธอจะเดินไปด้วยกัน ไม่ว่าจะทุกข์หรือว่าจะสุขสันต์ฉันจะมีเธอข้างกายวันเวลานานสักเพียงไหน เพื่อนฉันคนนี้นั้นไม่มีวันห่าง และไม่มีวันจากไปไหน ไม่ว่าจะทุกข์หรือว่าจะสุขสันต์ฉันจะมีเธอข้างกายวันเวลาจะนานสักเพียงไหน เพื่อนฉันคนนี้นั้นไม่มีวันห่างและไม่มีวันจากไปไหน โอ้ โอ้ และฉันไม่มีวันจากไป กระทรวงไหน ขอบคุณนะฮะสำหรับเสียง ทำบุญไปร้อยหนึ่งนะครับแสดงไปสองหมื่นนะฮะแล้วคนนี่หายเรียบนะฮะบางคนถามว่าไอ้นี่มันใครนะนะครับผมบอกเลยครับผมเป็นแค่เพียงชายคนหนึ่งที่รักดีคิดดีเหมือนทุกคนที่จะทำบุญเนาะร่วมกันครับเชิญส่งต่อไมค์ให้กับพิธีกรสาวเลยครับได้ข่าวว่ามีคนบอกว่าที่ผมบริจาคไปร้อยเอาออกไปเลย
วันนี้เป็นวันดีนะคะ ทางชมรม จักรยานนะคะ ก็ได้จัดกิจกรรมเพื่อนชวนเพื่อนช่วยปั่นนะคะ
อ่ะได้
กับโครงการสกอตร้อยเพื่อ เพื่อผู้ป่วยวัดพระบาทน้ำพุนะคะ ขอเรียนเชิญเพื่อนๆพนักงานทุกท่านนะคะ เดินผ่านไปผ่านมานะคะ มาร่วมทำบุญกับเรานะคะ ทางชมรมจักรยานนะคะ จะปั่นจักรยานจากสวทชเลยนะคะนำเงินที่บริจาคในวันนี้และวันพรุ่งนี้นะคะ ไปบริจาคที่วัดพระบาทน้ำพุในวันเสาร์นี้ค่ะ เพื่อนๆเดินผ่านไปผ่านมาอยากจะร่วมทำบุญกับเราก็เรียนเชิญเลยนะคะ กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่น่าสนใจนะคะ ทางชมรมจักรยานแจ้งมาว่ามีนักปั่นที่จะร่วมปั่นไปด้วยกันนะคะ ไปทำบุญด้วยกันถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ คันเลยทีเดียวนะคะ น่าสนใจมาก ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอขอ
บริจาคกันได้ตามจิตศรัทธาเลยนะคะ กี่บาทก็ได้ เหรียญก็ได้ แบงก์ก็ได้ เรายินดีรับหมดเลยนะคะ นำเงินบริจาคครั้งนี้นะคะ ไปบริจาคให้กับวัดพระบาทน้ำพุนะคะ โดยที่ทางชมรมจักรยานสวทช เชิญเลยค่ะพี่ชิด ทางชมรมจักรยานของสวทชนะคะ จะปั่นจักรยานนำเงินบริจาคที่ได้ในวันนี้และวันพรุ่งนี้นะคะ ไปบริจาคที่วัดพระบาทน้ำพุในวันเสาร์นี้ค่ะ ตามจิตศรัทธาเลยค่ะ แล้วก็ครั้งนี้นะคะเป็นกิจกรรมดีๆที่ชมรมจักรยานสวทชนะคะได้จัดขึ้นค่ะคาดว่าครั้งต่อไปก็จะมีกิจกรรมดีๆแบบนี้เกิดขึ้นเรื่อยๆนะคะ เพื่อนๆสวทชทานอาหารอิ่มแล้วนะคะ เดินผ่านไปผ่านมาก็มาร่วมบริจาคกับเราได้นะคะ ระหว่างนี้ก็จะมีเพลงเพราะๆจากน้องๆชมรมดนตรีสวทชนะคะ มาบรรเลงให้ฟังด้วยนะคะ
เพลงแรกเนี่ย
อย่าได้แคร์ค่ะ
เออ เอาเพลงอะไรนะ รักนี้สวนนกนะอ่าโอเค Yeah come on yeah
ก็เห็นพี่โยโย่คิดว่าพี่จะเข้าใจว่าจะร้องเพลงนก
คนละแนวเนี่ย yeah เรามักจะถามกันเป็นประจำว่าเธอน่ารักฉันไหมและหากว่าเธอบอกว่ารักเธอน่ารักแค่ไหน รักเท่าฟ้าหรือมหาสมุทรรักเท่าพื้นดินพื้นน้ำรักฉันที่สุด
เพื่อนๆพนักงานเดินผ่านไปผ่านมาร่วมบริจาคกับเราได้นะคะ
จะบอกว่าบางที่มันยากที่จะอธิบายแต่ก็คงจะไปไหน
เราจะนำเงินไปบริจาคที่วัดพระบาทน้ำพุนะคะไปแบบไม่ธรรมดาด้วยนะคะ
จนกว่าวันสุดท้าย
จะปั่นจักรยานไป
ไม่ใช่ว่าฉันนั้นไม่เชื่อใจฉันรู้ว่าเธอทำเพื่อฉันไม่ใช่เพื่อใครยังคิดยังทำยังได้ยินซ้ำๆเวลาจะหายไปก็อยู่กับใจช้ำๆช่วยมองตาตอนฉันถามเธอฉันเริ่มรอฟังเธอรู้ไหมเธอต้องหน้าเมอ You my number one lady จะไม่มีใครที่มาแทนที่เธอ และไม่ว่านานแค่ไหนฉันจะรักเธอตลอดไปบอกว รักที่จักรวาลมันก็ยังไม่พอแค่อยากได้ยินเธอพูดซ้ำ like never heard that before แค่อยากได้ยินมันทุกวันอยากได้ยินเพียงเธอบอกรักฉันแค่อยากบอกรักเธอจักรวาลมันก็ยังไม่พอแค่อยากได้ยินเธอพูดซ้ำ like never heard that before แค่อยากได้ยินมันทุกวันอยากได้ยินเพียงเธอบอกรักฉันได้ไหมเธอถึงแม้ว่าเสียงเพลงมันคือชีวิตฉันแต่ตื่นขึ้นมาไม่มีเธอมีชีวิตใหม่ก็เท่านั้นพออยู่กับเธอฉันเลยต้องแกล้งทำเหมือนว่าเข้มแข็งถึงอ่อนแอมันไม่สำคัญซุปเปอร์แมนบางครั้งก็ไปทำเป็นคนธรรมดาแต่อยู่กับเธอเลยฉันเป็นคิดว่าแมนก็พูดรอเลย เป็นแค่คนหนึ่งมันคือคำว่าเราเท่านั้นไม่ใช่คนอื่นฉันไม่ใช่คนดีอะไรแถมยังเอาแต่ใจแต่เธอก็รักฉันแบบที่เป็นแบบว่าไม่เหมือนใคร ช่วยปลอบฉันในทุกๆคืนแม้อุ่นใจยามนอนหรือว่ายามตื่น You my number one lady จะไม่มีใครที่มันแทนที่เธอ และไม่ว่านานแค่ไหนมาทำบุญกันมาทำบุญกันทำบุญกันตลอดไป เช่ อาทำบุญมาด้วยจ้ะ ไม่ว่านานแค่ไหนฉันจะรักเธอตลอดไปบอกว่ารักเธอจักรวาลมันก็ยังไม่พออยากได้ยินเธอพูดซ้ำ like never heard that before แค่อยากได้ยินมันทุกวันอยากได้ยินเพียงเธอบอกรักฉันแค่อยากบอกรักเธอจักรวาลมันก็ยังไม่พอแค่อยากได้ยินเธอพูดซ้ำ like never heard that before แค่อยากได้ยินมันทุกวันอยากได้ยินเพียงเธอบอกรักฉันได้ไหมเธอ เอ้ โอ้ yeah เข้ามาทำบุญกันนะจ๊ะ ปั่นจักรยานไปทำบุญ เฮ้ ขอบคุณนะฮะขอบคุณนะครับ ตอนแรก
เพลงนี้พี่โบ๊ทร้องไปสามหมื่นกันเลยทีเดียวเมื่อสักครู่บริจาคไปเท่าไหร่นะคะ
บริจาคไปหนึ่งร้อยครับ
แต่ว่าร้องเพลงไปสามหมื่น ขอหนึ่งนาที
นั่นนี่ไงพอบอกว่าให้ผมหยุดร้องต้องรีบบริจาคมากันคนละพันสองพันเลยดูสิ ใครๆก็ไม่รักอ่ะ <laughs> แต่ต้องขอบคุณชมรมดนตรีด้วยนะครับเพราะว่าผมเองก็เป็นสมาชิกใหม่เพิ่งเข้า
เพื่อนๆสวทชเดินผ่านไปผ่านมาอยากจะร่วมทำบุญบริจาคกับเราก็ยินดีเลยนะคะตามจิตศรัทธาเลยค่ะเป็นเหรียญเป็นแบงค์แบงค์ร้อยแบงค์พันแบงค์ยี่สิบรับหมดเลยนะคะช่วยกันบริจาคค่ะนำเงินไปช่วยเหลือกับผู้ป่วยวัดพระบาทน้ำพุนะคะ ระหว่างนี้นะคะ ระหว่างนี้นะคะเราก็จะมีเพลงใส่มายี่สิบและตอนยี่สิบเอ็ดนะคะ
ขอบคุณครับ คุณต้องประวัติมาพูดด้วยเหรอ พอดีเลยอ่ะ
บริจาคจะได้ไปอยู่ที่นั่นนะไม่ใช่
จะได้ตั้งนี้
เดี๋ยวจองที่พักไว้ให้นะคะพี่เต้ยบริจาคเลยค่ะเต็มที่เดี๋ยวจองที่พัก วี ไอ พี ไว้ให้เลยนะคะนี้และวันพรุ่งนี้นะคะไปบริจาคให้กับวัดพระบาทน้ำพุค่ะไม่ไปแบบธรรมดาด้วยนะคะครั้งนี้เราจะปั่นจักรยานไปนะคะหนึ่งร้อย
ฉันเป็นคนในเป็นร้อยพัน ที่ยังเฝ้าคอยฝันใฝ่ ตามหาใครสักคนมาเติมหัวใจ แค่ใคร เกิดมาเพื่อเป็นคนของเรา ความรักก็เหมือนนอนที่เราต้องการ ตามหาผีเสื้อตัวหนึ่ง เมื่อไรที่เธอ แล้วไขว้คว้า วิ่งตามเท่าไร กลับยิ่งบินยิ่งหนีไกล ทุกครั้งเมื่อเวลาไปจำได้เพียงเศษใบไม้ ที่เริ่มจากใจ แต่หากเมื่อไรที่ฉัน พักไม่สนใจหากเมื่อไรนิ่งๆนานๆไม่ ก้าวไปในเมื่อนั้นผีเสื้อที่จากไป ก็ค่อยๆเข้ามา บินวนบนโลกที่ตรงไหล ยิ่งไขว่คว้าความรักยิ่งไม่ได้มายิ่งต้องการค้นหาเท่าไรยิ่งไม่เจอใครเปลี่ยนตัวเองให้เป็นเหมือนดอกไม้ ด้วยความสุขใจไม่นานผีเสื้อที่บินหายไป ก็นำทางหาความรักมา แค่เติมตัวเองให้เต็มฝ่าฟ้ากำลังรอเมื่อฉันพร้อม เมื่อวันผ่านไปคงไม่นานเราพบกัน วานแฝงข้างในจิตใจฉันเฝ้ารอด้วยรอยยิ้มที่มีความหมายแต่หากเมื่อไรที่ฉันพักไม่สนใจหากเมื่อไรนิ่งๆนานๆไม่ ฟ้าไปในตอนนั้นผีเสื้อที่จากไป ไม่เคยกลับมา บินลัดฟ้าที่ไกล ยังไกวคว้าความรักยังไม่ได้มา
ขอบคุณค่ะ
หาเท่าไรยิ่งไม่เจอใครเป็นตัวเอง
ค่ะ
ไม่เคยสุขใจ ไม่นานผีเสื้อที่บินหา
บริจาคเงินไปวัดพระบาทน้ำพุค่ะ
ความรักมา
โอ้ตายแล้วไม่ได้กระเป๋าตังค์
นี่บริจาคห้าร้อยได้ร้องเพลงครับพี่
ไม่ได้กระเป๋าตังค์มา กระเป๋าตังค์มา ถ้าร้องแล้วยาวเลยนะ ร้องแล้วไม่ลงเลยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวร้องแล้วไม่ลง นี่ค่ะพี่โอบริจาคในวัดพระบาทน้ำพุค่ะ
มีสองโครงการครับแต่ไปทางเดียวกันครับพี่โอ
อ๋อ
อันนี้ปั่นอันนี้เป็นการพลังงาน
อันนี้พอเราเอง
ใช่ครับ
ค่ะ
ให้เพื่อนๆได้ร่วมชมกันอีกนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ร่วมบริจาคกับโครงการเพื่อนชวนเพื่อนช่วยปั่นครั้งที่หนึ่งนะคะ สกอตร้อยเพื่อผู้ป่วยวัดพระบาทน้ำพุค่ะ โดยชมรมจักรยานสวทชนะคะ จะนำเงินบริจาคในวันนี้และวันพรุ่งนี้นะคะปั่นจักรยานจากที่อุทยานวิทยาศาสตร์ประเทศไทยนะคะ ไปบริจาคที่วัดพระบาทน้ำพุกันเลยนะคะเดินผ่านไปผ่านมามาร่วมบริจาคกับเราได้นะคะ ไปบริจาคที่วัดพระบาทน้ำพุในวันเสาร์นี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ บริจาคกันได้เลยนะคะ ตามจิตศรัทธาค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเหรียญเป็นแบงค์
เธอ จะรบกวนเธอมากไปไหม หากว่าเธอไม่รีบไปไหน อยากให้อยู่กับฉันได้ไหม ให้เราได้คุยกันก่อน เรา ที่คบกันมาถึงวันนี้ บอกได้เลยฉันรู้สึกดี อยากให้เธอได้รู้สักที ได้เปิดหัวใจแต่เธออยู่ได้หรือเปล่า เธอ
มีธุระอะไรหรือเปล่า อยู่ด้วยกันสักพักหนึ่งได้หรือเปล่า อยู่นั่งคุยสบายสบายให้เราเรียนรู้กัน รู้ จากที่เคยใกล้ชิดผูกพัน อยากให้เราเป็นมากกว่านั้น อยากให้เธอได้รู้จักฉันมากกว่าที่เคยรู้จัก เรา อยากให้เราได้ใช้วันนี้ บอกเรื่องราวที่เราต่างมี ให้หัวใจ ได้รู้สึกดีมากกว่าที่เคยแต่เธออยู่ได้หรือเปล่า เธอนั้นมีธุระอะไรหรือเปล่า อยู่ด้วยกันสักพักหนึ่งได้หรือเปล่า อยู่นั่งคุยสบายสบายให้เราเรียนรู้กัน เธอนั้นมีธุระอะไรหรือเปล่า อยู่ด้วยกันสักพักหนึ่งได้หรือเปล่า อยู่นั่งคุยสบายสบายให้เราเรียนรู้กัน ได้คุยได้อยู่ใกล้กัน ให้เธอลืมโลกที่กว้างใหญ่ ลืมไปในเรื่องแค่เพียงเราเก็บ สิ่งที่สำคัญที่สุด อาจไม่สำคัญเท่าไร ใจเธอได้ทำสิ่งที่เธอต้องการสักวัน ให้เธอลืมโลกที่กว้างใหญ่ ลืมไปในเรื่องแค่เพียงเราเก็บความสุขให้มันมากสบายใจตลอดชีวิตฉั ของพี่โส
ไปไป
เขากดดันนะ
งานนี่นะ
เริ่มกดดันแล้วฮะไม่เคยเห็นกล้องกดดันแล้วฮะ
หมดแล้ว
ส่วนนี้เป็นเงินทำบุญที่เราจะปั่นจักรยานทำบุญทุกอย่าง ได้ครับยินดีเลยครับ อนุโมทนาบุญด้วยนะครับน้องครับ อันนั้นได้แต่นี่พอดีมันอีกหนึ่งโครงการครับแต่ไปทางเงินบริจาคทุกบาททุกสตางค์ก็คือบริจาคทางจักรยานเลยแล้วก็รับค่า รับที่ มันเป็นภาพอย่างเงี้ยครับภาพพร้อมเสร็จแล้วเราไปเน็ตนิดนึงก็จะ เหมือนกันครับ ได้ครับครับ มันขอบคุณครับ แต่โชคดีครับ
หมดหมดกระเป๋าเลยครับหมดกระเป๋าเลยครับ
ไปนี่ได้ได้ติดร้องเพลงด้วยนะ
โอ้อย่าเลยครับ
นี่ครับคุณนาย เหมือนที่ใส่แจกันใส่ดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยครับ เป็นเปเปอร์มาเช่ครับ อันนี้ของของชมรมจักรยานครับ อันนี้เขาเขาเขาฝากด้วยแล้วก็ไปทางเอาเงินบริจาคด้วยเหมือนกันครับแต่ขอแยกขอแยกยอดครับ
อนุโมทนาครับ
ทำบุญไปกันนี่ไปแล้วห้าร้อย
โอ้ยอนุโมทนาครับเดี๋ยวผมจะปั่นอัญเชิญบุญอันเนี้ยไปให้เลยถึงวัดเลย กลับด้วย
ไหนว่าแม่บอกฝากมาทำห้าพัน
<laughs>
ไม่ได้บันทึกเมื่อกี้ย้อนมาย้อนมา
ยอดเลย ยอด
นี่น้องใหม่อะไรนะ
แล้วจะถามว่าขวดเนี่ยราคาไปละก็เขาเขียนอย่างเงี้ยคนก็เข้าใจว่าอย่างนั้นน่ะ
มาลองมาช่วยหน่อยสิ นะครับ แล้วก็ ทางชมรมจักรยานนะครับ จักรยาน เพื่อสุขภาพของสวทชนะครับ จะมีโครงการปั่นนะฮะ ปั่นไปทำบุญวัดพระบาทน้ำพุนะครับ ท่านใดไม่ได้ปั่นก็สามารถร่วมทำบุญกับ ชมรมร่วมทำบุญกับสวทชได้นะครับนะครับ เงินทุกบาททุกสตางค์ของท่านนะครับ ก็จะไปช่วยนะครับ หลวงพ่อ อลงกตนะครับ ที่วัดพระบาทน้ำพุนะครับ ที่วัดเนี่ยต้องยังขาดปัจจัยมากทีเดียวนะครับ เพราะว่ามีคนป่วยนะครับ เป็นโรคนะครับเอดส์นะครับ ที่รอการดูแลแล้วเด็กๆเนี่ยเยอะแยะทีเดียวนะครับ เราเลยอาสานะครับ จริงๆนะมีการวางตู้บริจาคอยู่แล้วที่สวทช แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยเราเราจัดเต็มเลยนะครับ เราจัดปั่นไปเลยจากสวทช หนึ่งร้อยยี่สิบกิโลนะครับ จัดปั่นไปเลยนะครับ นะครับแหมถ้าเปิดถ้าเปิดประตูนี่นะฮะแล้วมีทีมงานเนี่ยปั่นกลับด้วยนะโอ้โหได้อานิสงส์แรงมากเลยนะฮะสวัสดีครับได้อานิสงส์แรงมากนะครับข้าวของกินนะครับโอ้ นะครับขออนุโมทนานะครับ บริจาคมากบริจาคน้อยอานิสงส์เนี่ยได้เต็มๆเท่ากันเลยนะครับเพราะว่าวัดพระบาทน้ำพุยังคงต้องรอการบริจาครอเงินช่วยเหลือจากเพื่อนๆทุกท่านอยู่นะครับตอนนี้เนี่ยก็คือเอ่อมีผู้ป่วยเนี่ยที่วัดเนี่ยที่จะต้องช่วยเราในวันนี้นะครับชมรมจักรยานจะปั่นนะฮะปั่นนะฮะจากสวทชนะฮะในวันเสาร์นี้เป็นระยะทางหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลนะครับเพื่อที่จะนำบุญกุศลเราจะปั่นนำเงินเนี่ยเดี๋ยวจะหยอดช้าๆหยอดช้าๆนิดนึงฮะโอ้ ครับถ่ายวิดีโอขอบพระคุณมากครับขออนุโมทนาครับขออนุโมทนานะครับ เห็นไหมครับเลยกับจำนวนเรื่องเงินแต่ละเราเนี่ยเอาใจนะฮะเอาใจทุกคนเนี่ยนะครับลงไปในทำบุญในกล่องวัดพระบาทพระพุน้ำพุนะครับเดี๋ยววันเสาร์นี้เราจะอัญเชิญเราจะปั่นนะครับ นะครับไปทำบุญที่วัดพระบาทน้ำพุ
วันที่เราต้องไกลห่างในวันที่เธออ้างว้างอยากให้รู้ว่ารักไม่เคยห่างใจฉันอยู่ข้างๆเธอ ในวันที่เราต้องไกลกัน ข้างกายของเธอไม่มีฉันเธอพบใครใครแล้วไว้วันขอเธอนั้นอย่าเป็นหัวใจมองได้แต่อย่าชอบเพราะมันจะทำให้ใจฉันบอบช้ำคุยได้แต่อย่านานอย่าสร้างความผูกพันให้ใจฉันไว้วัน สักนิดได้แต่อย่ามากเดี๋ยวมันจะเกิดมากกว่าเป็นเพื่อนกันที่ไม่ได้และขอไว้นะคือรักที่ฉันจะยังปันให้ใคร
ซื้อขายซื้อขาย
อนุโมทนาครับ
เฮ้ยเขาทำบนกันอยู่มาขายของไม่ใช่มีผมก็ฝากซื้อ
ใจอาจหวั่นไหวและเคว้งคว้างคอยรักคงไม่เดิน เธอนั้นยังเป็นหัวใจ ร้องได้แต่อย่าชอบเพราะมันจะทำให้ใจรัก
ไป
กันที่ไม่ได้
แบงค์พันแบงค์พัน
รักที่ฉันจะยังปันให้ใคร
เออพรุ่งนี้มาใหม่นะเนี้ย มาใหม่นะ
พรุ่งนี้มี
คนเหงาทำไม เมื่อความคิดถึงมาพร้อมกับฝนหวังหาใครบางคนว่าฝนเป็นสายไม่รู้เลยว่าเธอติดฝนอยู่ไหนจะเปียกฝนหรือเปล่าก็วนอยู่นะฝากความคิดถึงกลับไปกับฝนส่งถึงใครบางคนให้เธอได้รู้ว่า ให้เธอรีบกลับมาอย่าลืมว่ามีคนห่วงใย
ทำทำมาก ทำมากปีหน้าจะตกเบิกมากๆนะใช่ไหม
ไม่มีสองกล่อง
อ่าหมายถึงว่าอันคือทั้งสองกล่องเนี่ยไปได้หมดแต่นั่นหมายความว่า อันนี้คือเป็นเป็นซื้อผลิตภัณฑ์เขาอ่า
เป็นวิดีโอหรือเป็น
เป็นเป็นภาพเคลื่อนไหวฮะกระดุกกระดิกได้ฮะ
เต้นเลยได้ปะ
น้ำพุนะครับอนุโมทนาครับอนุโมทนาครับ อนุโมทนาครับ
แค่เอาไว้ ไม่ใช่ฟ้ามาดลใจ
อนุโมทนาครับผม เปิดสลิปแล้วตัวคุณเลย
ผมยังไม่ ผมก็สองเลยนะสองพัน
แบงค์พันแบงค์พัน อันนี้นะครับ
เหมือนกันไหมสอง
อันนี้ของพี่
จะแยกยอดครับ อันนี้เป็นของกลุ่มอนุรักษ์พลังงานครับไปไป อะไรนะครับ อันนี้ทำเพื่ออะไรจริงๆก็มีของที่ระลึกครับ ของที่ระลึกเสร็จแล้วก็คือแล้วแต่จะทำบุญจะมีข้าวกับมีเหมือนคล้ายๆเหมือนกันน้ำครับ จักรยานที่กลุ่มจักรยานจะพาพาไปครับ
นะครับอนุโมทนา
อันนี้ทางนี้ทางนี้อ้าว
เรานับกล่องนี้นะ
อ่ะ